I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, oh, admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? My heart, my love, my life, the price. It's hard to fight, to fight goodbye.
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ครัวอีสานกับเมนูส้มตำขัวจิ้งหรีดมาเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นยายเพ็ญกะกราบขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ ส้มตำขัวจิ้งหรีดขนมจีน นัวๆๆค่ะทุกคนมาเด้อค่ะเด้อ จริงๆอะยายเพ็ญอะอยากตั้งแต่หมู่บ้านแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่มีบักฮุงตำค่ะทุกคน <laughs> มื้อนี้ยายเพ็ญอะเพิ่งไปตลาดมาเนาะค่ะเนาะ <laughs> มีหยังสิเว้าสู่ฟังค่ะก็ขอกินก่อนจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ <laughs> รู้สึกว่าชีวิตเอ่อ สดชื่นดีดีค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวบอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะโอ้ย ยายเพ็ญน่ะอยากแห้งเลยค่ะเมื่อวานแต่มันบ่มีบักฮุงเนาะค่ะเนาะค่ะ อืม อืม แซ่บค่ะทุกคน ใส่มือเลยค่ะ จิ้งหรีด เลยมาจากตลาด ยายเพ็ญกับขัวเลย ใส่อ่ะ ใบเตยเนาะอืม ใบเตยรสดี อืม ยายเพ็ญน่ะบ่มักทอด อืม นกค่ะทุกคน นกเอียงเนาะนี่เนาะ เสียงดังมากเลย ผักสลัดแต่ผักกรอบกรอบค่ะทุกคน ป๊าดเสียงนกแม่ อืม ไปอยู่โรงพยาบาลก็ได้กินตำถั่ว มื้อหนึ่งเนาะแต่ว่าบ่มีขนมจีน ยายเพ็ญใส่พริกบ่หลายดอกค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าเบิ่ง แล้วก็เผ็ดอยู่หน่อยหนึ่งเนาะ แต่ก่อนยายเพ็ญอ่ะกินเผ็ดกว่านี้ค่ะทุกคนค่ะหลังๆมานี่กินเผ็ดบ่ได้ เป็นโรคกระเพาะ นำเลยค่ะทุกคนยายเพ็ญค่ะถ้ากินเผ็ดนี่สิเกิดอาการค่ะ สามียายเพ็ญนั่งอยู่โรงรถ ยายเพ็ญออกไปตลาดคนเดียว เราบ่ได้ไปนำเพราะว่า <laughs> เราย่าง ไกลบ่ได้เนาะค่ะเนาะย่างหลายบ่ได้ค่ะ เราก็สิอยู่จังซี่อีกโดนอยู่ค่ะทุกคนค่ะยายเพ็ญก็เลยไปคนเดียว อ่า มื้อก่อนเนาะ มื้อที่กลับมาจากขอนแก่นน่ะ ยายเพ็ญกลับมาซื้อของให้เราล่ะค่ะอยู่โลตัสค่ะแต่ว่าของอยู่ของกินแบบอีสานอีสานของยายเพ็ญน่ะ สิ่งที่สิเข้าครัวของยายเพ็ญน่ะมันบ่มี ยายเพ็ญก็เลยบอกแล้วว่ายายเพ็ญเนี่ยมื้อนี้ไปตลาดเนาะค่ะเนาะค่ะ หูบ่แล้วว่าจังได จริงๆอ่ะยายเพ็ญน่ะก็ลองใจเรานำนั่นล่ะค่ะทุกคนค่ะก็ฮู้อยู่ดอกว่าอ่า อ่าสามียายเพ็ญน่ะจริงๆแล้วก็เป็นคนขี้หึงหึงเงียบค่ะทุกคนค่ะช่วงที่ อ่าบ่ทันได้มาหองมาแหงกันเนาะค่ะหึงเด้ ก็มีบ่สนใจยายเพ็ญค่ะช่วงที่เราออกข้างนอกดีๆแต่พุ่นล่ะ ที่นี่รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนไปค่ะทุกคน <laughs> มันกลับกันมันกลับกัน <laughs> แล้วเริ่มหึงยายเพ็ญขึ้นมาอีกเลยเด้ <laughs> ยายเพ็ญก็เลยเออเป็นกระชุ่มกระชวยเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ค่ะทุกคน <laughs> หึงจังไดวะเต้ <laughs> จริงๆแล้วยายเพ็ญไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้ไปตลาดค่ะทุกคนใส่อีกตัวหนึ่ง มันเซ็กซี่ <laughs> เราก็เห็นแล้วแล้วก็เลยไล่ยายเพ็ญไปถอดออกค่ะทุกคน <laughs> เธอเธอจะไปตลาดคนเดียวแล้วใส่เสื้อตัวนี้ไปบ่ได้ว่าซั่น <laughs> คือแบบมื้อนั้นเนี่ยค่ะทุกคนแบบที่ยายเพ็ญน่ะใส่อ่าอ่า อ่า เกาะอกแม่ค่ะทุกคนกับผัดพาดแม่ ชุดแบบชุดแบบนั่นล่ะค่ะ เราก็บอกว่าถ้าบ่มีเราไปนำเราก็ ว่ายายเพ็ญน่ะไปคนเดียวบ่ได้ <laughs> จำได้บ่ค่ะทุกคนมื้อนี้ก็จังซั่นล่ะค่ะทุกคนว่าเราไปนำยายเพ็ญบ่ได้ <laughs> ไล่ให้ยายเพ็ญไปถอด แล้วก็มีการบอกพร้อมเดียวว่าห้ามเกินชั่วโมงครึ่งว่าซั่น <laughs> ทุกคน ยายเพ็ญก็เลย ด้วยความที่ว่าเราบ่สบายเนาะก็บ่อยากสิอ่าเฮ็ดให้เราเครียดแม่ค่ะทุกคนเพราะว่าเราเป็นความดันสูงนำค่ะทุกคนสามียายเพ็ญค่ะเป็นความดันสูงค่ะ ยายเพ็ญ ยายเพ็ญก็เลยต้องเฝ้าไปเฝ้ามาค่ะทุกคน <laughs> สรุปแล้วเสื้อเซ็กซี่นั้นก็เลยบ่ได้ใส่ค่ะได้ถอดออกคืน <laughs> เราหึงค่ะทุกคนเราหึงยายเพ็ญ ยายเพ็ญก็บ่อยากบาปเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เราไปนำบ่ได้ไหมค่ะทุกคน เราเราไปใส่บ่ได้อันนี้ก็คือเราก็สิงุดงุดหงิดอยู่แล้วนำแม่ค่ะทุกคนค่ะยายเพ็ญก็เลยเอาก็เลยไปเปลี่ยนนะคะได้ตัวนี้ราคาเรียบร้อยที่สุดแล้วค่ะ ก็เลย เอ่อเฝ้าไปเฝ้ามาล่ะค่ะทุกคน รายการพ่อยายเพ็ญน่ะเลี้ยวรถเข้ามาเนาะค่ะเนาะเพิ่นนั่งอยู่หน้าโรงรถเด้ เห็นยายเพ็ญอ่ะ อาสิมาฮอดใกล้ๆแล้วเรายกแขนจังซี่ค่ะทุกคนค่ะ จังซี่ ก็ใส่มือใส่กระดิกใส่นาฬิกาจังซี่ ประมาณว่าให้ยายเพ็ญน่ะเบิ่งเวลาด้วยประมาณนั้นไหมค่ะทุกคนยายเพ็ญก็ว่ายายเพ็ญไปบ่เกินเลยค่ะทุกคน <laughs> ตลกมากเลยค่ะทุกคนมื้อนี้ทั้งตลกทั้งเอ่อ เอ่อมันเป็นจังไดล่ะ เห็นแล้วจังซี่เนาะค่ะเนาะค่ะก็รู้สึกว่าเอ่อ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะทุกคนค่ะมันก็ มันก็ดีขึ้นดีขึ้นเนาะค่ะเนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็ ช่วงที่เราบ่สบายเราป่วยอยู่เนี่ยยายเพ็ญก็ดูแลเอาใจใส่เราเนาะค่ะ ก็คิดว่าเราคือสิ อ่า กลับขึ้นมาแล้วล่ะค่ะทุกคนค่ะกลับกลับขึ้นมา คิดว่าก็กลับมาตั้งแต่ช่วงก่อนเข้าโรงพยาบาลแล้วเนาะค่ะเนาะก็ดีขึ้นแล้วคุณแต่ว่าตอนเนี้ยรู้สึกว่ามั่นใจไหมคะทุกคน <laughs> มั่นใจค่ะทุกคนโอ้ยอย่าเป็นหัวไหลอย่าเป็นกะน้ำมูกไหลเลยค่ะทุกคน ยังมีหวัดน้อยๆเนาะค่ะเนาะ แต่แต่คุณล่ะค่ะแต่เตรียมมาจากโรงพยาบาลคุณล่ะค่ะ <laughs> มื้อนี้ยายเพ็ญก็เลยเป็นสีกระชุ่มกระชวยเลยค่ะทุกคนทั้งขำทั้งเอ้ยบอกบ่ถึงเลยค่ะ <laughs> ส้มตำก็แซ่บแซ่บเนาะค่ะเนาะ อืมอืม ยายเพ็ญบ่ขำหยังดอก ขำว่า เดี๋ยวรถ ขับมาบ้านประตูบ้านแล้วเนาะแล้วก็นั่งอยู่หน้าโรงรถเพราะ ใกล้ใกล้สิฮอดหน้าโรงรถแล้วไหมคะทุกคนยกแขนมาเบิ่งจังซี่ จังซี่ <laughs> มันก็เลยตลกไหมคะทุกคนแสดงว่าช่วงที่เวลายายเพ็ญน่ะอยู่ตลาดยังไม่ได้ อ่ากลับมาฮอดบ้านนี่เนาะ แล้วก็คือสิจ้องเบิ่งแต่เวลาบ่ค่ะทุกคน <laughs> เนาะทุกคนว่าบ่ อยากออกไปนาอืม แต่ก็ไปบ่ได้ หมอนัดอีก วันที่หนึ่งค่ะวันพุธค่ะ ถ้าจำบ่ผิดเนาะ วันพุธที่หนึ่ง หมอนัด นัดเบิ่งแผน แต่ดีอยู่แผลเราเป็น แบบไหมละลายค่ะทุกคนค่ะ หมกบ้านยายเพ็ญไหลเด้อค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยยายเพ็ญหัวไหลน้ำน้ำมูกไหลเด้อค่ะทุกคนตอนนี้ <laughs> วัดมาแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> เขาบ่อยากให้เราเครียดเนาะเพราะเราเป็นความความดัน ความดันสูง อืม นี่ แม่ไข่น้ำเลยค่ะทุกคนอืม หมดหมดเลย ปีกกระบอกออก บรรยากาศบ้านยายเพ็ญกับ รู้สึกว่าฝนมันสิงดเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะ ให้งดก่อนเนาะจะได้ว่านเขาได้ อือหือ บุ้งกรอบดีดี นัว ก็ดีอยู่ สามียายเพ็ญเพิ่นก็ ผ่าตัด ปลอดภัยดีเนาะค่ะเนาะค่ะ แซ่บทุกคำเลยค่ะทุกคน <laughs> แซ่บทุกคำเลยค่ะ <laughs> พูดถึงขัวแมงจีซ้อนกับแซ่บเลยค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่ามันบ่มีเนาะ ไม่ได้กินหลีอ่อยต่อย ซื้อมา หมดนี่นะหกสิบบาท มันกิริตค่ะทุกคนหกสิบบาท รู้สึกว่า ช่วงเนี่ย ของกินหลายเนาะแต่ฝนลงเนี่ย ของกินหลายค่ะทุกคนค่ะ ผักมี กะงาม อืมอืม อืม ข้าจะกิน ลืมแนมค่ะทุกคน คลิปยาว <laughs> เดี๋ยวก็จะได้เบรกก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ คลิปนี้ยายเพ็ญกับมาทักทายพี่น้องกับ เมนูส้มตำขั่วจิ้งหรีดเด้อค่ะเด้อค่ะนัวค่ะทุกคน แซ่บ <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ